สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูหวานนะครับผมแล้ววันนี้เรามาอยู่กับเกาะเบาะ EP 2 ครับ ตบมือวันนี้เรามาอยู่กับ offlane ดีกรีแชมป์ Pro League 4 สมัย และแชมป์โลก 1 สมัย เขายังเคยได้ FMVP แชมป์โลกอีกด้วยนะครับ และวันนี้เรามาอยู่กับ offlane โนหนึ่งนั่นก็คือมาร์กี้ครับผม
ทีมยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของการแข่งขัน RoV Pro League 2024 Summer ในปีนี้ค่ะ
เกี่ยวเข้าลงหลบไปแล้วซอฟฟี่ลงมาใหม่สามตรงนี้จีบักสามจีบักสามมาตรงนี้ครับฝั่งของมากกี้เป็นแบ็คใจ
กลับมา เลยเอาไปไหนบอสแมปเอาแล้วก่อเกิดขึ้นมาใหม่แล้วเข้าไปใส่ต่อตรงนี้แล้วบีเคียวแล้วด้านหน้าจะบอก
มากกี้พักสอง
ผักสองสยองเกิม
และนี่ครับผมนี่คือมาร์กี้จากทีมเบคอนไทม์ครับ
สวัสดีครับ
ล่าสุดเขาก็เพิ่งคว้ารองแชมป์ไปนะครับ
ถือว่าน่ายินดี
น่ายินดีแต่ตอนนี้ก็ยังถือว่าเป็น offlane ระดับโลกอะครับทุกคนโอ้จะไม่อวยไม่ได้
ผมเป็นที่หนึ่งในใจพี่โต้ภูมิใจแล้วครับที่หนึ่งในใจพี่โต้ในใจพี่โต้ภูมิใจแล้วครับ
君の虜になってしまえば。
ไอ้มาร์คมาแนวนี้อีกแล้ว <laughs> แน่นอนครับวันนี้เรามี offlane โนหนึ่งระดับโลกมาถึงที่ขนาดนี้เราต้องให้น้องมาสอนพี่ละ
carry ใช่ไหม
offlane นี่จะมาสอนกู carry ได้ไงมาสอนตำแหน่ง offlane ในฐานะ offlane อันดับต้นๆของโลก ผมอยากรู้ว่า offlane เขาเล่นประมาณไหน
รายการนี้เอาสาระไหม
<laughs> รายการนี้เอาสาระล้วนๆเนื้อล้วนๆอยู่กับมึงกูได้ไหมเนี่ย
ได้ผมให้สาระเต็มที่
<laughs> เดี๋ยวให้มาร์กเนี่ยมาคอยบังคับสมองผมในการเล่นนะครับ
โอเคผมเป็นสมองพี่เป็นมือ
เพื่อที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปหน้า draft กันเลยครับผมไป เอ้ย offlane offlane offlane
กดไว
อันนี้ถือว่าไวอยู่ใช่ป่ะ
ไวเพราะผมกดไม่เคยทัน
แฟนคลับชอบบอกว่าเนี่ยเวลามึง stream อ่ะมึงชอบเล่นโยนอ่ะ
ไม่โยนผมจริงจังแล้ว
อันนั้นคือจริงจังละแล้ว
ได้แค่นั้นแหละพี่
<laughs> มันคนละร่างกับในแข่งเนาะพี่อยากรู้มากเลยว่าในตำแหน่ง offlane มีตัวไหนที่ฮิตโหดๆสู้ได้หลายตัว
มีพอเล่นครับหยิบได้ทุกเกมเพราะว่าแล้วแต่ skill play ผู้เล่นถ้าระดับสูงๆนะแล้วก็เรียวมะยานาลิกเตอร์มีมูราดด้วยตาม
แล้วแต่ skill เลย ส่วนใหญ่
top tier แข่งเลย
อันนี้คือ basic เลยที่คนเขาฮิตมากๆแต่ว่าพี่เนี่ยเห็นบ่อยมากเลยไอเรียวม้าเนี่ยเขาบอกว่าใน
ใช่
rank เรียวม้ามันไม่ค่อยโหดถูกไหม
ก็จริงครับเพราะว่ามันใช้เชิงค่อนข้างเยอะมันเหมาะกับการแบบเล่นแข่งมากกว่าแข่งเนี่ยดึงเชิงกันไปมาแต่ใน
ในแค่
rank นี่คือซัดกันนัว
อาจจะยังไม่เหมาะมากแต่ไม่ได้เป็นตัวแบกเท่าตัวอื่นคือวันนี้จะให้มาร์คเลือกตัวให้ด้วยทำทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น rune พลังแฝง spell มาร์คเลือกได้หมดเลยนะครับ
ที่เราแบนเราไปเพราะว่า offlane ส่วนใหญ่เป็นตัวคู่วงใน
อันนี้เดี๋ยวเราเจอฮีโร่อย่างเงี้ยต้องเล่นตัวอะไรโหเจอวีล่าด้วย
เขายังไม่เปิด off เลย
ลิงอาจจะ off ปะเนี่ย
ก็มีสิทธิ์ถ้าเราได้ last pick นี่คือผลประโยชน์ที่ดีที่สุด
แล้วถ้าเราไม่ได้ last pick อะ
ก็เวเลสไปเลยพี่ข้างที่สุด
แล้วถ้าเราเจอฟอร์เรนอะ
ไหวเดี๋ยวผม build item อะไรให้ไหวเลย
คือเวเลนนี่คือเจอฟอร์เรนได้
เจอได้ทุกตัว เดี๋ยวสอนวิธีการเล่น
พลังแฝง rune item
ดูตัวเข้ากัน
ดูตัวเขาก่อนก็ในฐานะนักแข่งนะครับผมเขาจะมองรูปแบบในทีมรวมกัน5ตัวเลยใช่ไหมในการเลือกฮีโร่เนี่ยแล้ว
ใช่พี่แต่ตอนเนี้ย
item อะ
อันนี้ไปเลยพี่ยังแรง ไม่แต่เกมนี้เราเจอเลนสบายสบายตัวไปเล่นระยะกลางเลนระยะใกล้เราได้เปรียบนิดนึง
อ่า
เราอยู่ในล่างไปเลยวิ่ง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 รองเท้ารองเท้าสวยรองเท้า
วิ่งไปในล่างเลยนะ รองเท้ารองเท้าเอา skill ไหนอ๋อโอเคโอเค
up สอง up สอง up สอง วิ่งไปหลังป้อมเลย
หลังป้อมมันหรือ
ตัด wave ตัด wave ตัด wave ตัด
จริงไหมเนี่ย
wave ตัด wave
ทันเหรอทันเหรอ
เดินเดินเข้าช่องล่างช่องล่าง
ช่องนี้นะ
ใช่ช่องนี้
โอเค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 
ไม่งั้นมันจะอ้อม
อืม
เราจะไม่โดนป้อมตีเราจะโดนเนี่ยเห็นป่ะมันเดินผ่านได้
เย้เราจะรู้ทีนึงปะ
เดี๋ยวทีนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแล้วก็
โอเค
skill รวบ
skill รวบ
สวยเนี่ยมันมาไม่ทันหมูได้โดนทุกตัว
เฮ้ย
แล้วเข้าบูเลยเข้าบูเลยเข้าบูเลย
ขโมยนะ เย้ได้สวย
ไหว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 เราสองสองให้โดนสองตัว
สวยว่ะเฮ้ยได้บูด้วยได้บูด้วย
โอ้ ได้บูแล้ว สวยดึง
สวยว่ะตึงว่ะตึงว่ะ
อย่างนี้ไหวอย่างนี้ไหวอย่างนี้ไหว มันไม่ได้เอ้ยมาพลิกมาพลิกแล้วสวยพี่ตามไป
อุ้ย
โชว์
รวบสองต่อ
เฮ้ยโอ้โหเราได้การดี
เฮ้ย โอ้โห skill ไม่โดน
ไม่เป็นไรสวยสวยสวย
หายแล้ว
เฮ้ยเราได้ป่าเราได้ป่า
เราเลือดเด้งเลือดเด้งเลือดเด้ง
อย่างนี้ไม่โดนดูดเลือดสวย
ลบตัวนี้ลบตัวนี้
เอาอีกดูด ดูด
สวยสวย
สวย ไหวไหวไหวมันหมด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 มาต่อ
ไอ้ได้ ไอ้ได้ ไอ้มันมาต่อ
มาเวลหนึ่งเวลหนึ่ง ผมบอกแล้ว step
มันมาได้ไงวะ
offlane ตึงกันแล้วแบบเนี้ยเอาลิงต่อลิงต่อลิงต่อเราไม่ต้องสนใจ wave เลยเราปวดฝายถึงที่สุด
โอ้
เราปวดฝายถึง สวยพี่
อันนี้คือสยองจังวะ
step offlane ใช่
แล้วในทีมต่อไปเราออกอะไรอะ
เอจิตเอา cooldown เวลใช้
เอจิส
cooldown เยอะ
โอ้ไอ
แต่เราแบบหมุนรัว
แต่พี่ไม่ค่อยได้เห็นเลยนะเอจิสอะเวลเล่น
ไม่ตอนนี้เข้าแดงก่อนเลย
โอเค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 โอ้แต่มันตัดแดงไปแล้ว
ทันพี่ทันทันทันเดี๋ยวมันมาตีตัวเล็กด้วย step ลิงป่า
อย่างนี้เราก็ยืนในพุ่มเนาะ
ยืนในพุ่มกัน
โอเค
เฮ้ยผมไม่ไหวแล้วว่าใส่มาเลยตรงเนี้ยไอโตโร่เนี่ย
ใส่เลยนะ ไอตัวโล่ไปก่อนเรื่อง
เอาโตโร่ก่อนเลยไม่มี flick
นี่ฟิกด้วย
ผมนับ flick ให้
นี่โอ้โหไม่เข้าเลย
โอ้ปล่อยไปพี่
เอ้ย
ปล่อยไปปล่อยไปเข้าบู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 
ไอ้บูมันขึ้นบูมันขึ้นบูมันขึ้น
บูเลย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 เนี่ยลิงอยู่
เอ๊ะ
ลิงไม่ตีลิงไม่ตีอ่ะ
มีมิติด้วยยัดโอันนี้คือความคิดของ pro player นะครับผม
เรื่องต่อเนื่อง มึนแล้วเนี่ยดูดิดูลิงอ่ะมึน
แล้วเล่นเราไม่ต้องกลับแล้วเนาะ
ไม่ต้องกลับเราได้กีฟเล่นอื่นมาเยอะดูเงินเราตอนนี้ดิ
โอ้ยอันนี้เราไปไหนต่อไปไหนต่อ
เลยเลยเขา เอาซ้ายไปเอาซ้ายเลย
โอเคโอเคเล่นกับหมาไม่หมูกันรัวเลยวะ
เอาซ้ายเลยพี่
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ใส่เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สวยว่ะสวยว่ะมาด
เป็นไง สั่งีทุกอย่างเป๊ะ
โอ้โหไอ้มาร์คสุดจัดเลยว่ะน้องชาย
เลนโดนมาปึ๊บสวยพี่
อุ้ย
ไหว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 ชิวไหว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 ชิว
ไหวไหวไหวชิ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 วมาดิมาดิมาดิ
ด้วยพลังเงินนะเนี่ยเอ้ยเข้าแดงต่อเข้าแดงต่อแดงขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย ไหวไหวไหวชิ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 วได้แดงได้แดง
อะไรเนี่ยไปไหน ไปไหนเมื่อกี้ไปไหน
เกี่ยวมา
โอ้โห
สวยแล้วพี่สวยแล้ว
เอาปะเอาต่อปะ
ไหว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 เรื่องพลังเงิน
โอ้ย
ไม่ไหวแล้วรีเลยเราวิ่งไปเลยปะ
ไม่ วิ่งไปเลยปะ
เราวิ่งไปล่างเลยพี่ตัดทิวหลังป้อมให้หมด
วิ่งไปละ เอ้ยสวย
ตัดทิวหลังป้อมกลางเราวิ่งไปตัดทิวหลังป้อมล่างเก็บทิวหลังป้อมล่างเสร็จปุ๊บครึ่งหลอด
เข้าอู
ไม่ต้องกลับบ้านแล้วโอ้บูเพื่อนตัดไปแล้วถือว่าเพื่อนเป็นงานเพื่อนเราตึงเฮ้ย
อืม
เอามันพี่ไหวชิวด้วย
บอชิวเลยนะ
พลังเงิน
อุ้ย
เฮ้ยทำไมมันเวล7เลยวะ
มีลงเหรอ
ไหวชิวไหวชิวไหวชิว
โอ้ยลงก็ไหวจิ
เอาดิ ปั๊มเขาให้
โอ้ทำไมเราไม่ได้วะแม่ง ชิ้นต่อไป
มูล่าเลยพี่เราได้ cooldown แล้วตอนนี้ก็คือเราถึก
อืม
พอตัวแล้ว เมื่อเราได้ดอกกรอบเป็นเปอร์เซ็นต์แถมได้ลด cooldown อีกเอาสุดอันนี้ตัด wave แล้วตัด
เรา
wave แล้วเข้าแดงไปเลยพี่วิ่งหลังป้อมเลยวิ่งหลังป้อมเลย
มีเราป้อมไปนะ
วิ่งหลังป้อมไปแดง คือมัน low แล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วเจอวัวเอาวัวก่อนเลยพี่เอาวัวก่อนเลย
เอาก่อนเหรอ เราแต่เฮ้ย
เฮ้ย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 สวยพี่โอ้โหโอ้โห
โอ้
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
อย่าเวอร์จัดตอนนี้ภารกิจของเราคือหาเงินอย่างเดียวเอาเงินตบตบเราอย่าเอา
อืม
skill ตบเงินจะตบทุกอย่าง
ตัวเนี้ย
รอดักนะพูดไหมดักนะพูดไหม
โอเคโอเคโอเค
มันมาชัวร์มาชัวร์
เชื่อโอเคโอเค
มัน
อันตีก่อนปะหรือว่าไม่ต้องแล้ว
อะไรพี่
อุ้ย
เพื่อน
โอ้ยโอ้ยการอ่านเกมแบบ 300% ครับทุกคน
การอ่านเกมประสบการณ์300 ปีพี่
300 ปีเลยเหรอ
แต่ตอนนี้พี่กำลังจะ 1v3 แต่เราไหว
โอ้ยไหวนะ
ด้วยพลังเงิน
เรียบร้อยดีเงี้ย โอ้โหโอ้โห
โอ้ มาต่อมาเสิร์ฟเรื่อยๆ
โอ้ย
จริงถึง 10 โมงเช้าอ่ะเนี่ย
เสิร์ฟ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ยไหว
เอ้ย
มั่วแล้วมั่วแล้ว
โอ้โห เอ้ย
อุ้ยไหวไหวอยู่ไหวอยู่
โอเค
เอาวัวเว้ยวัว
โอ้โห ไอ้วัวจะตายแล้ว ปั๊มปั๊ม
ตึงเขาให้ แดงต่อแดงต่อแดงต่อไม่ต้องกลับแล้วบ้านอ่ะ
แดงต่อแล้วโอเคเอ้ย พี่ลืมดู item เลยซื้อเพลิน
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรขึ้นทอยก่อนเลยเอาได้หลากหลายตัวนี้เดี๋ยวเอา
ก็จริงๆมา
wave lane เสร็จเดี๋ยวตัด blue ต่อ
ตัดบูมันต่อ
เอ้
อุ้ย
ย เอาสักหน่อยเอาสักหน่อยเนี่ยมาเสิร์ฟเรื่อยๆ
ว้า อย่างงี้เอ้ยโอ้ไม่มี skill แล้ว
บูพี่บู
โอเคโอเคโอเค
ไปบูเลยปล่อยคนเลยคีหมดละเราได้ทอยเสร็จบู cooldown เราเป็น40
40นี่คือ cooldown เต็มแล้วปะ
เต็มแล้วของเกม ไอ้ลิงอยู่ในพุ่มพี่
ใช่เหรอ
โดนไปเลย
อุ้ย
ไม่เป็นไรถือว่ามันออกไปแล้ว
เอาละ
รู้กัน กลางปิดกลางเลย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 เอาค้างคาวค้างคาวค้างคาว
พี่ก้าวพี่ก้าวโอเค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 เฮ้ย ข้างข่าวข้างข่าว
ค้างคาว
ค่ะโอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันหนีไม่ทันมันหนีไม่ทันเอจิเรามี slow ตามเขาให้
สวยว่ะ
ยิงมันสู้เราไม่ได้แล้ว เกี่ยวติดเรียบร้อย สวยสวยสวยตายถือว่าเราได้ขู่ skill บีม map
บีบแบบให้เพื่อนไอ้นี่ไงเพื่อน skill ไงนี่เราเข้าปะ
แล้วแต่พี่เลย
เอาแต่พี่เหรอ
เอ้ยเอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเลยไอ้นี่มันห้าวจัด
ไม่เอาพี่เอาตัวนู้นแล้วกัน
สวยพี่สวย
เรียบร้อย
ว่าทำดีก็ดูงานกันเลย
ดูเจ็ดเค
8,200
เงินลิง 3,000 นะทุกคน
นี่มึงเอากูมาฆ่าเลย
คือเป็นเพราะว่าเราเนี่ยเวทป่าตัวแรกด้วยเวทสำเร็จชิ้นต่อไป
ใช่พี่ ชอบร้อน combo กับเอจิ slow แบบหนืด
อ๋อสโลว์เนิร์ดอันนี้เชื่อมรอดนี่คือเขาต้องตีเราใช่ปะระยะไกล
ๆใช่ต้องตีเรามันจะ slow มันเอาไว้แก้ทางลิงลิงยิ่งตีเร็วยิ่ง skill ไวช็อตง้างมันจะช้าลง
เนี่ยถ้าลิงมาตีเราไปไหมวะ
ไปเลยพี่
ไปเลยเพื่อนโอ้โห
นิดเดียวนิดเดียว
พี่พี่
สองเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยทำอะไรทำอะไรทำอะไรอะ
เอาเลยพี่ ข้างหลังเนี่ยเอ้ยมันตันแล้วมันตันแล้วหมดหมดหมด
โอ้โหมาล้างวะน้อง
ไปแล้วโดด carry โดด carry
โอ้โหพี่ skill ไม่
carry carry หมด carry หมด
เรียบร้อยดีอย่างงี้
โดนเอาวัวต่อวัวข้าง
หัวข้างเหรอ
วัวข้างเหรอมึงข้างเหรอ
โอ้โห
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
เดียว
แดงพี่แดงแดงแดงเราอย่าพลาดเราอย่าเมื่อเราอย่าเมื่อ
แดงเหรอโอเคโอเค เฮ้ยอย่าเหม่อดิเฮ้ยต้องตามบอสเว้ย
เราอย่าเมื่อเราอย่าเมื่อเราต้องหาเงินตลอด สวยพี่อย่างนี้ดาบแดงเลย
เรียบร้อยแล้ว โหการแรงจัดทีเดียวตาย
ใช่ ดาบแดงยิ่งศัตรูเลือดน้อยยิ่งแรงอีก
โอ้โหเรียบร้อยดีอย่างเงี้ยลิงจ๋อ
สวยพี่ตอนนี้คือเราสามารถ ulti เปิดได้แล้วเพราะว่าเรา cooldown 40แล้ว
combo ulti 2-1ใช่ไหมปกติ
ใช่พี่ ulti 2-1เพราะว่ามันจะช่วยเจาะเกราะเพิ่มเปอร์เซ็นต์เจาะเกราะเรา
แล้วเราต้อง
ถ้า ulti โดน
แล้วเราจำเป็นต้องเก็บ stack ก่อนไหมแบบสักหนึ่งทีสองทีอย่างเงี้ยแล้วค่อย combo อย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
ถ้าเป็นไปได้3 ทีพี่3 ทีแล้วโดดเข้าไป
อ๋อสามทีแล้วโดดเหรอ
ใช่3 ทีแล้วโดดแบบ 3 ทีเสร็จปุ๊บ
อืม
ulti ไปตีทีนึง ลองเก็บแตกวัวกันเก็บแตกวัวเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ไม่ต้องเก็บแตกแล้วอย่างเงี้ยไอ้เกี่ยวสองอ่ะ
จริงเนี่ยไม่เก็บแตกแล้วเหรอ
ulti รัวๆพี่ ulti รัวๆเลย
โอ้โห คนละโคตรคิวได้นะเมื่อกี้แม่งโดนลาด
โดนล้าเฉย
ลลิงลลิง
กูยังตายอีกเหรอ ค่าตัวมันเหลือ60
<laughs> เดี๋ยวเกมแม่งไวจังวะ
จบแล้วพี่อ่านเกมระดับ pro player
การอ่านเกมของระดับแชมป์โลกแชมป์ RoV Pro League 2024 Summer เฮ้โอ้โคตรโหดเลยอ่ะเย้
เรื่องอะไรเงินตาดูเงินกัน
โอ้เงิน 11,000
ค่อยเจอหน้าเลนแต่เราเจอหน้าลิงบ่อยเพราะเราเล่นแต่ในป่า
offlane แต่เราไม่ได้อยู่ใน off เลยนะ
เราทำให้ป่ามันเล่นยาก
แต่ว่ามันก็ต้องอยู่ที่ตัวละครไหม
ใช่อยู่ที่ตัวละครพี่ตัวละครเราเวทป่าค่อนข้างโหดตัวเขา late ด้วย
แล้วมาดูยังไงว่าเขา late หรือเขาไม่ late
ตัวใช้ item เยอะเยอะถึงจะโหดเรามีแค่รองเท้าคู่เดียวแต่เราใช้ skill play
ใช้ skill play ซึ่ง skill play พี่ก็ดีอยู่แล้วด้วย
ดีด้วยเมื่อเราอย่าเมื่อเราอย่าเมื่อ
เฮ้ยอย่าเมอดิ
แล้วบวกกับเงินที่เราได้มาค่อนข้างฉีก
damage เรา
เยอะสุดในทีม
damage แสนกว่านี่
รับก็เยอะสุดในทีมเราเป็น fighter รับเยอะทำเยอะ
รับเยอะทำเยอะส่วนร่วมเยอะถ้ามี offlane อย่างนี้บอกเลยว่าทีมเราค่อนข้างที่จะได้เปรียบมากๆเลยนะครับทุกคนโอ้บอกเลยว่าฝั่งตรงข้ามผมเพิ่งเห็น damage ลิงน่าจะเล่นกันผิดปกตินะครับ
เพราะว่าโดนเราค่อนข้างหนักตัด wave ตั้งแต่เวล1อะ
เข้าป่าตั้งแต่เวลหนึ่งต้องตายรอบสองมาอีกรอบอะ
มาเรื่อยๆเขาต้องทำไงทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าโดนเวทป่าไม่มีที่ฟาร์ม
ปกติอะพี่เห็นบ่อยมากเลยเวเลนนี้เขาออกตัดฮิวจำเป็นต้องออกไหม
ออกได้พี่ถ้าทีมไม่สามารถออกได้หรือว่าตำแหน่งเราเจอพวกดูดเลือดเยอะๆแต่เกมนี้เราเจออาเลนแค่ตัวเดียวอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นก็ได้เราไปขึ้นอย่างอื่นแบบให้เราโหดกว่าเดิมเดี๋ยว
ก็คือเวเลสตัวมันต้องการ cooldown
คูดาวกับมูลานี่ก็จำเป็น
โตโร่นี่มันฮิวมะ
โลโลมีแค่ถึกมีฮิวเลยแรงแค่อาเลนเลย
ส่วนเรื่องรายละเอียด item นะครับน้องมาร์กี้ได้บอกรายละเอียดในเกมมาแล้วนะครับผมแต่บอกเลยว่าเสียดายมากเพราะชิ้นสุดท้ายเนี่ยดาบแดงยังไม่ได้เลยถ้าเราได้ดาบแดงนี้บอกเลยว่า combo ชุดเดียว
ตัวไหนครึ่งหลอดตายผมบอกเลย
การันตีเลยอะ
มีสิทธิ์ตายอยู่ ulti เวเลสยิ่งศัตรูเลือดน้อยยิ่งแรงบวกกับดาบแดงเลือดต่ำกว่า50 เปอร์ก็ damage เพิ่มอีก30 เปอร์
แค่ ulti
มีสิทธิ์หายเลยไม่ว่าจะตัวแทงหรือว่าตัววาง
โอ้วันนี้ได้เรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมได้มาเยอะมากเลยยกตัวอย่าง ลิงตีแล้ว slow เนี่ย Shield of Loss โอ้โหคู่กันเลย
กับเอจิ attack speed อะคือมันจะง้างไม่ค่อยออก
ตอน skill แล้วมันง้างจะช้าลงใช่ไหมแข่งเกมมา7
ใช่
ปีเพิ่งรู้เลย ก็คลิปนี้ผมว่าทุกคนน่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณน้องมากกี้มากๆเลยนะครับผมที่มาเป็นเด็กเกาะเบาะให้พี่ EP ที่ 2 เลยครับทุกคนมาทุกคนเดี๋ยวให้น้องฝากช่องทางการติดตาม
ก็ Facebook มาร์กี้ครับผมแล้วก็ YouTube เบคอนมาร์กี้ครับ IG ก็ JP Mark _กี้ครับแล้วก็ฝากตัวที่ใกล้ถึงนะครับ
ครับ
APL ที่ใกล้ถึงนี้
ยังไงทุกคนก็อย่าลืมฝากไปเชียร์น้องๆด้วยนะครับภายเดือนหน้ารายการ APL 2024 ไม่ก็รายการ AAC 2024 นะครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากไปเชียร์น้องกันเยอะๆนะครับ โอเค ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Moowan ด้วยนะครับผม แล้วมารอดูกันว่าเกาะเบาะ EP ที่ 3 จะเป็นใคร มารอดูกันดีกว่าครับผมว่าจะเป็นใครเจอกัน